ครับผม สวัสดีครับ นี่ โอ้โห นี้รถของพี่แชมป์สามร้อยกะลานะครับผม นี่เป็น Toyota แปดหก จี ที นะ สวยมากทุกคนแบบ งดงามตะการตาแล้วข้างหลังก็จะเป็นรู้สึกเป็น Mazda อาร์ เอ็กซ์ อะไรสักอย่าง อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ป่ะ พี่ อาร์ เอ็กซ์ แปด แล้วพี่ข้างหลังอะ ฮะสวยมากเลยพี่ นี่ Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด แล้วผม งอสวยจริง สวยจริง สวยจริงบอกเลยเยสอย่างเท่อะนี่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 ปรับกล้องผิด งอเซนหนึ่งเซนหนึ่ง นี่ ดู Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับผม โอ้โห สีสวย รถพี่แชมป์สามร้อยกะลานะ นี่ อ่า นี่ นี่เป็นไง มันจะย้อนแสงนิดนึงนะ นะครับ สวยมาก ดูเรียบง่ายแล้วก็สวยงามนะครับผม นี่แต่คันนี้สวยจริงทีเด็ดจริงนะครับผม แปดหก จี ที นะครับผม โอ้โห สวยจริงครับ ดูนะครับผม นี่นะ เห็นนะ โห โป่งข้างใหญ่มาก แน่หมดไปเยอะใช่ไหมพี่ หมดไปเยอะใช่ไหม เยอะเลย โห สุดจริง อ๋อ สวยสวยสวย สวย นี่ หกห้าศูนย์นะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะ อันนี้พาชมคร่าวๆนะครับผม นี่ เดี๋ยวเจอกันในคลิปแน่นอน มีแน่นอนคันนี้ เห็นนะ สีทองครับผม อันนี้ เป็นทองแท้นะครับผม นี่ขุดจากเหมืองแร่เลยครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับผม อาจจะเป็นคลิปหน้านะ แต่คลิปนี้เราไปเพ่งเล็ง เอส สอง คันนี้ก่อน ไหนวะ เห็นไหมเห็นปะ นี่ สวยจริงพี่หนึ่งเลยครับ สวยจริงปะไอแปดหก จี ที พี่ ไอ้นั่นไอแปดโหสวยจัดเลย โอ้โห ใช่สวยจริง เห็นแล้วขนลุก อ้าวเหรอ ใช่เราเราซื้อหมดเลยเหรอ นี่ครับผมเฮ้ยสุดจริงนะ นี่ครับผม ดุมากนะคันนี้ แปดหก จี ที นะอย่างสวย ใครเห็นเป็นต้องทึ่งนะผม สวยจริงครับ อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้พี่เขาถ่ายรูปกันก่อน อันนี้เราพาชมคร่าวๆนะ ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่บอกว่าเป็นรถพี่แชมป์กระดาษนี่ เราจะไม่ถ่ายนะ เราจะไม่รู้นะ นี่ก็ ต้องให้พี่บอยสติกเกอร์บิ๊กซีปากน้ำต้องแรปแรปแรปสีแล้วเนี่ย นี่นะดูจากแม็กนะครับผม นี่นะ คันนี้ก็จะเรียบๆง่ายๆนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเรียบง่ายครับผมก็ สไตล์เหมือนรถแข่งญี่ปุ่นเลยนะ รถแข่งสัญชาติญี่ปุ่นเลยนะครับ ดูท่อ กอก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 นี่เป็นไล่แบบเป็นคาร์บงคาร์บอนนะครับผม สวยจริง แต่เรา คันนี้คือหลักๆนะครับ เจ้า แปดหก จี ที คันนี้ เรื่องสเปครถผมอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ แต่ว่า รู้ว่ามันสวยนะ เออ ใช่ครับผม พอดีเห็นก็สวยจริงเลยพี่
ถ่ายเองหรือว่า มีช่างภาพมาถ่าย
ใช่ครับ ถ่ายเองครับพี่ พอดีผมถ่ายรีวิวลงช่องด้วยนะ ลง YouTube
อ๋อ
ใช่ เอาดีพี่เขาบอกเป็นรถพี่แชมป์เลยเก็บภาพซะหน่อย Rocket Bunny นะครับผม นี่ดูสปอยเลอร์กันก่อนนะครับผม สปอยเลอร์ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับผม เป็นเขาเรียกว่าเหมือนชุดแต่งสำนักแต่งนะครับผม นี่เห็นไหม Supreme นี่คาร์บอน ฟังเสียงท่อนะ ท่อคือ นี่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 ดูเลยถ้าใครไม่เชื่อนี่สามร้อยกะลาดไลท์นะครับผมแชมป์สามร้อยกะลาดนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นี่นะ ชุดโป่งรอบคันนะครับผมตัวนี้แต่งรอบคันเลยนะครับผม เป็นโตโยต้าที่โอเคสวยเลยนะครับ นี่ ดูชุดหน้าซะก่อนชุดหน้าเต็มมาก รอบคันประมาณนี้ครับผม เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหมทุกคน แม็กรอบๆนะครับ สวยจริง